โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่ใน WarZ กันเหมือนเช่นเคยนะครับ และวันนี้ผมก็กลับมาอยู่ใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ น้ำทิพย์ซีนะครับทุกคน วันนี้นะครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับใน WarZ น้ำทิพย์ซีก็เป็นอีกหนึ่งเซิร์ฟประจำผมเหมือนกันนะครับ เป็นแนววัดสุดรากหัวคมๆวัดหัวมันนะครับปืนรัวทุกคนก็วันนี้นะครับบอกเลยว่ามาพร้อมของใหม่ก็เดี๋ยวจะพาไปดูของใหม่อย่างรวดเร็วแล้วกันเพราะว่าจะบอกว่าจริงๆวันนี้เขานะทำคลิป6โมงแต่ผมเลิกงานถึงบ้านมาเนี่ยหิวข้าวมากไม่ไหวจริงเพิ่งกินข้าวเสร็จเลยเพิ่งมาขออภัยด้วยจริงครับที่มาช้าสำหรับคนรอในเซิร์ฟตอนนี้นะแต่คนดูคงไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่ายังทันอยู่เพราะว่าโกโจมันเพิ่ง stream 6โมงเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะครับในการยิงกับโกโจนี่ไม่รู้ว่าจะได้1-1หรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูก่อนอ่ะอย่าลืมอย่าช้านะครับทุกคนอย่าลืมอย่าช้าก็คือของแจกพาไปดูก่อนใครดูคลิปนี้อยู่เอาโค้ดไปเติมด้วยนะครับโค้ดจำกัดภายใน2วันเนี่ยถ้าหมดโควต้าก็คือหมดนะครับก็ผมจะแปะลิงก์กลุ่มของ WarZ น้ำทิพย์ซีไว้ใต้คลิปนะครับเข้ามาเสร็จโหลดสมัครให้เรียบร้อยเห็นไหมเนี่ยลิงก์อ่ะเข้าไปตรงลิงก์โหลดเงินเนี่ยแล้วก็ล็อกอินเข้าไปเรียบร้อยนะครับไปกดที่หน้าเติมโค้ดเติมไอเทมอ่ะนะฮะทุกคนพิมพ์ไปว่า YewYNCH นี่ครับเอาโค้ดนี้ไปเติมในหน้าเว็บของทิปซีรับของตามมาฟรีเป็นกล่องออนไลน์เวลานะครับแบบไม่ต้องเสียตังค์สักซิงสักบาทไม่ต้องออนเวลาเลยนะครับกล่องออนไลน์ฟรีๆนะครับยังไงก็อย่าลืมไปเติมนะครับโค้ด YEWYNCH ก็คือ UYNCH นั่นแหละนะครับส่วนที่ของแชร์นะครับผมใครอยากได้เพิ่มเติมก็ไปแชร์3กลุ่มได้ของเหมือนกันนะครับได้เยอะด้วยนะฮะที่เหลือนี่เลยครับทุกคนโปรโมชั่นใหม่ปัจจุบันนะครับก็เป็นโปรนี้เลยนะครับทุกคนนี่เอ้ยเขาทำภาพมาดีว่ะเพราะว่าเห็นไหมทุกคนกล่อง50กับกล่อง2,000เนี่ยทำให้อยู่ในภาพนี้เลยก็คือบอกเลยว่าในกล่องเนี่ยได้อะไรบ้างดีเหมือนกันครับไม่ต้องไปเปิดแยกหลายภาพที่เหลือก็จะเป็น50บาทเนี่ยได้เป็นกระเป๋ากับกล่อง150ได้เป็นค้อนก็คือมีดและ300ได้เป็นบัตรเท่าตัวละครพันนะครับทุกคนก็คือ บัตรแรกตัวละครโปรโมชั่นเท่าตัวพันแต่อันนี้ผมไม่รู้ว่ามัน เขาปรับใหม่เหรอ ไม่ใช่ผมว่าน่าจะเป็น6ชั่วโมงป่ะหรือไม่ก็8ชั่วโมงถ้าจะไม่ผิดเพราะว่าเหมือนเขาจะลืมเขียนบอกเพราะว่าถ้าตัวละครถาวรอ่ะมันต้องราคา 1,000 บาททุกคนแล้วก็จะได้300บาทเนี่ยได้เป็นยศ VIP 1พร้อมกับเซ็ต SR ด้วยนะครับทุกคนที่เหลือก็เป็นชื่อสีชื่อไทย GB นะครับราคาก็ตามที่เห็นข้างภาพนี้เลยนะครับทุกคนเฮ้ยเหี้ยพ่อมึงเคยลิ้นพันเนี่ยไหมทุกคนบัตรสั่งทำตัวละครเติม 1,000 บาทเนี่ยเห็นไหมทุกคนก็ อันนี้ปกติมันต้องเป็น8หรือ6ชั่วโมงไงแหละเขาลืมเขียนหรือว่าเขาแก้ใหม่ไม่รู้นะทุกคนอ่ะถัดมาแชร์กลุ่มมาดูไปแล้วถัดมานี่เป็นของตามคนคลิปมาอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันแยกกับไอ้โค้ดเมื่อกี้นะเพราะว่าโค้ดเมื่อกี้เอาไปเติมรับกล่องออนไลน์นะครับรับหน้าเว็บก็ได้ไป2ต่อ3ต่อเพราะว่าต่อแรกคือสายฟรีเนี่ยของทั้งหมดในภาพนี้คนทำคลิปต่อที่2คือที่บอกไปเมื่อกี้นะครับโค้ด YewYNCH ต่อที่3คือแชร์กลุ่มแค่3กลุ่มนะครับรับโคตรเยอะแจกเยอะมากทุกคนก็ไปหารับไปหาแชร์เด้อทุกคนอ่ะที่เหลือก็จะเป็นพวกของในกล่องออนไลน์นะนี่คือของออนไลน์ที่แจกนะทุกคนก็มีลุ้น50ด้วยนะฮะทุกคนแล้วก็มีลุ้น SSR เก่านะครับทุกคนนี่ที่เหลือก็จะเป็นพวกของฟาร์มบอสนะครับไปคงไปครับมีบัตรแต้ม CP ด้วยแล้วก็ออนไลน์ชั่วโมงกดตัว L นะครับทุกคนประมาณนี้ไม่รอช้าลงไปเล่นดีกว่า มึงโกโจโดนใส่ยับเลยว่ะกูจะไหวไหมเนี่ย
เพื่ออะไรไอ้เหี้ยมันเยอะขนาดนี้ใครเล่นกับมันแหละ
ใครเล่นมันวะจริง
กูเล่นไงปัญญา
เอา
มึงไม่ได้กับพ่อมึงไงเหี้ยเด็กอ่อนพิเศษไอ้คุย
เอา
มึงเอออะไรมึงไอ้เด็ก
ว่าไอ้โกโจมิตี้ขาประจำยังแตกแล้วกูขาประจร
มากกูไอ้โจ
ผมก็ประจำด้วยแต่คือแบบว่าโกโจมันประจำวันหนึ่งวันกี่ชั่วโมงไม่รู้อะแต่ผมเนี่ยมาก็ทำคลิปประมาณ50เอ้ย10 20เอ้ย20 30 40นาทีทุกคน
กูไอ้โจตุ๊ดอีกแล้ว
กูจะไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวผมตั้งชื่อเหมือนโกโจทุกคนโกโจซาโตรุมี2คน
นี่
กูบอกเลยว่างงมันแตกกะไก่ฮะแตกกะไก่ไก่ตาแตก บอกเลยว่างงกิ๊บงงกิ๊บ มี2คนอะเฮ้ยจะเสร็จครั้งไอ้เหี้ยหลอนจัดนะครับ
กูขอใส่หัวนั้นได้ไหม
โกโจมาเล่นเซตอา
ปืน
มาเล่นเซต S บวกเองนะทุกคน แต่ผมว่ามัน
เรา
ก็ต้องวอร์มทุกคนเราจะเอาเซตใหญ่ไปมันก็เกินไปแล้วมันจะเด่นเกินไปอ่ะมันจะเด่นดังเกินไปนะครับไม่ได้หรอกล่อตีนแล้วก็เราแอดบอกว่าฝากเปิดกล่องให้ดูด้วยนะครับกล่องใหม่ตอนนี้ขอเปิดมา เดี๋ยวเราจะเล่นแค่ S บวกทุกคนวอร์มมือวอร์มตีนก่อนนะครับทุกคน
นิ่มเกิน
ค่อยๆขยับไปแล้วค่อยไปหาโกโจดีกว่าเพราะล่าสุดผมไปดึงโกโจมาอีกเซิร์ฟนึงอ่ะผมชนะมาแล้วนะเว้ยทุกคน หลังจากแพ้มาพักใหญ่ๆนะครับ
เอามันพี่เอามันพี่เอามันพี่เอามัน
โกโจถึงก็ต้องอ้อนวอนเลยวะ
ขอได้คืนพี่
อย่าหลุดไอ้อ้วน
3S มาว่ะ
ไอ้ควายโจมึงฟอร์มแอคกับกูหรอ
โกโจมีสองคน
ไอ้เหี้ยมึงดู
โกโจมี2คน
โจมึงฟอร์มแอคกับกูมึงรู้พี่
ทำไมโกโจมี2คน
ด้วย
โจมา
อยู่เป็นไปเดี๋ยวรู้เยอะรู้เยอะอันนี้รู้เยอะอันนี้รู้เยอะจริง
กูใส่ที่ทำมึงได้ปะไอ้โจ
YewYN มาแล้วเนี่ยยิวเนี่ย
อยู่มาแล้ว
<laughs>
รู้เยอะนะพวกมึงเนี่ย
ยิงตลอดเลยว่าครับ
มาทางคลิป
ว่าครับพี่
โจโจ
เลยจะโถดแล้วไม่ได้เหี้ย
ครับ
เยอะแค่ไหนไอ้สัส
ขอยืมของหน่อยโจ
ยืม
หมวกยืมหมวก
ยืนโกโจก่อนยืนข้างโกโจให้มันงงให้มันงงให้มันงงอย่างงี้มันงง
เฮ้ยใครเก็บของเขาอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วตีเขาไปด้วยดิไอ้ปองแป้ง
สวยสวยเพื่อนสวยเพื่อน
ไอ้ปองแป้ง
ว่า
ไม่ใช่มันตัวผมไม่ติดเลยอ่ะมันเกี่ยวว่า
ตีใคร
เหี้ยจัดกูเนี่ย
ต้องไปแชร์กลุ่ม
ตามล่าโกโจเดี๋ยวตามแกล้งโกโจดีกว่า ตามแกล้งโกโจดีกว่าครับแต่คือผมไม่มีเดฟนะ
ไหนอ่ะไหนอ่ะแอดมินไม่ยอมตอบอ่ะแอดมินเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยมึงตีเว้ยดิ ของแป้ง
จะตีฮอนอยู่
มา
ไปเอาตีด้วยกันเฉยเลยเอา
มาแล้วพ่อมึง
ว่าแต่แบบว่ายิงโกโจเดี๋ยวเขาท้าด้วยหนึ่งอย่างนะทุกคน
มีใครตีอีกวะ
มาใครตีใครตีบอกมา
มาพี่มา
มาพ่อไหม
มาที่ปากซอย
ไปที่ปากซอยพ่อ
โอ้โหโดนใส่ทุกดอกไอ้โจ
พี่ขา
เลี้ยงพ่อมาโจลูกกะหรี่
ไหนว่าแก๊งบัสเตียนไปไหนแล้ววะ
มาที่เรือจะคะ
อันนี้วันนี้ก็โอเคเล่นชิวๆโกโจแล้วค่อยแบบว่าไปหาท้าหนึ่งวันนั้นทีหลังนะทุกคน
มาดีมาที่ปากซอย
ว้าสามตัว
อยู่ป่า
ทำไมพี่เรือยังคะ
อยากยาว
เสียงเหมือนกระเทยควายเลยอ่ะ
โอ้โหวันนี้โกโจโดนด่าหนักมากเลยวันนี้
โจหลายรอบแล้ว
ดีละกูไม่เปิดใบให้กูไปกูโดนเหมือนกันอะ
แดกเหมือน
เยี่ยโจวันโลก
ตายที่กับตาย
ทำไอ้ที่เนี่ย
โอ้เซ็ตก็หมดคลัง
จุกเลย
สวย
3 เมตร 2 เมตรเนี่ยลืมล่ำเลย
ลุง
กูเนี่ย
ใครยิงหลังกูวะ
มันเอามีดไล่จวกกูอยู่เนี่ย
ปาราจูปาราจูเยอะจัด
เสร็จแล้วขนาดมันเปลี่ยนเสร็จเนี่ยเรายังโดนลืมล่ำเลย
ลืมล่ำจริงย้ายตึกได้ดีกว่ากู นี่คือเอสเออเนี่ยผมชอบต้นโปเล่นมันดีว่ะเซ็ตไม่ต้องใหญ่มากนะครับใครใหญ่ก็ใหญ่ไปเพราะว่า
มีใครตีป่ะ
เออเทสนะชิวนะครับ โกโจซาโตรุผมไปเล่นสูตรได้โกโจเป็นตัวโอนะ
เลยพี่ชุดอะ
ไล่กูอ่ะสองคนนะ
ปัญญาอ่อนเออใส่กูเฮีย ก็หลุดใส่กูตีกูไอ้เฮียปัญญาอ่อน ไม่ตัวลูฟี่ที่กูบอกให้เอาตัวลูฟี่กี่รอบแล้วไอ้ที่ไม่เคยมีใครฟังแผนการ อุตส่าห์
จะออกมา
มีแผนการด้วยป่ะ
ผมตายผมไม่มีของ
น้องขึ้นดิน้องขึ้นดิตีขึ้นดิตีขึ้นดิอุ้ยเต็มเลยน้อง
มีของเล่นพี่
เต็มเลยน้องเต็มเลยน้อง
มันเยอะจังไหม
มีของเล่น
ฮัลโหลครับยูอยู่ตึกใหญ่ครับ
เฮ้ยมึงจะพูดมาทำไมอ่ะเออ
มึงมาเยือน
มา
เอาค้างแตกกูยิงนะกูยิงหมดอ่ะเอาแตกยิงนักมาละค้างแตกก็หมดอ่ะกูนับหมดอ่ะตัวค้าง <laughs> ภูมิใจใจอยู่ตัวค้างแตกไอ้เหี้ยกูภูมิใจจัดๆนะ
มึงฟังวะเนี่ย
เซตธรรมดาทุกคนผมยิงเพราะว่าถ้าเป็นเซตใหญ่ผมไม่ยิงหรอกนะครับ ถ้าเซตใหญ่ผมจะยิงระยะใกล้ๆเขาเก็บนะแต่นี่คือมันอยู่ไกลผมก็ยิงเพราะมันเป็นเซตเล็กนะครับ
ยศกู
โอเคเพื่อนเราอยู่
แต่กูเป็นหัวตี้อ่ะไอ้เหี้ยมันเออแดกตัวนั้น
พี่ป่องแป้งพี่ป่องแป้ง
มึงขึ้นดิโอ้ไม่ขึ้น
ป่องแป้งครับ
ไปน้องขึ้น
เฮ้ยมึงปล่อยไปยิงกูได้ไหมเพื่อนไอ้เหี้ยนี่มึงกบฏปะเนี่ยกูถามจริง สองรอบละมึงอ่ะกูไม่ไว้ใจมึงละไอ้ส้นตีนโอ้ย
กูมีสมองยิงโดนวะเพื่อน
ขอเอ็นหน่อยนะพี่
ทำไมตี้กูไม่กระบ่อมบางจังวะ
กระบอกบาง ผมบางหรือเปล่า
ยูอยู่ตึกใหญ่เนี่ยมาเยือนหน่อยดิ
เฮ้ยมึงก็ไปเปิดไมค์ล่อเขาทำไมอ่ะ
ไอ้ลูกลีอีตัวโง่กู
ใครเพื่อนใคร
โอ้ไปเรียกบาบาเต็มเลยคันนี้พี่น้องเอ้ย
กูเป็นหัวเรือ
กูหัวเรือประธานรุ่นเว้ยน้องกู
ประธานรุ่นพ่อมึงเป็นน้องกูไอ้เหี้ย
เรือ
กูรู้ไหมกูอายุเท่าไหร่กู
เห็นที่ดำไหม
แล้วกูนอนรอด
เห็นมึงไงมึงก็ดำเนี่ยกูยังเถียงดิมึงเถียง
เข้าหลังร้อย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 
พ่อตายเหี้ยไปไหนอะ
ตายถึงมึง
ตายคนไม่ดำ
แม่งแดกน้ำแล้วดูเขย่าขวด
หัวเลยเพื่อน
พ่อมึงเป็นปล่อยตายคนเดียวไอ้เหี้ย
ว้ายเดี๋ยวจัด
ป่วยกูเดี๋ยวนี้กูเตะออกจากพันรุ่นแล้วปัญญาอ่อนมึงไปเป็นเด็ก
พันรุ่นเดียวเดียว
เวลากูเหรอมึงฟังมึงไปเป็นเด็กเดินน้ำกูต่อไอ้เหี้ยกูไม่ให้มึงเป็นแล้ว ลองประธานกูนะเออแดกแกทำตัว
ลองประธาน
ทุยเกือบตายทุย
มึงก็เป็นเด็กเออกูไอ้เหี้ยเออ
โดนเหี้ยเลยวะ
มันจะหลอน
แรง
เดินไม่เด็กเดิน
ไอ้จัวไอ้จัว
เหี้ย
โจอยู่ตึก ไอโจเล่น 2S เหรอ2 3อ่ะ โจอัพไซด์ทุกคนเล่น 2S ว่ะ
น่ากูน่ากูโอ้ย
ฮัลโหลพี่ตัวดำอ่ะพี่กด
กูโดน
พี่ตัวดำ
ตัว
ชมพูทิ้งหัวเลย
ไอ้ดำกดทับเฟซกูมาหน่อยดิเพื่อนกูอยากรู้จัก
ไม่เอาอ่ะเฮียค่าจิมซื้อของกูเลยเป็นยาอ่อน
แล้วแต่
เอ้ยกูโดนเยอะกูโดนปุ่มผีดิบ
มึงกด
เย้เย้กู
ตาย
รวยกูรวยไม่พักเลยเฮีย กูรวยกูรวยไม่พักเลยเฮีย ฮัลโหลครับพี่ชายฮัลโหลพี่ชาย
เหี้ย
ฮัลโหลพี่ชายครับ
ฟันมาก
ตัวสีดำคือตัวเฮียอะไรพี่
เด็กน้ำเปล่าเยอะจะหลอนเลย
อะไรมึงอ้วนไอ้
ตัวสีดำคืออะไรพี่ครับ
กูไม่คุยกูไม่คุยกับตัวอ้วนไอ้เหี้ยเจ้า
ตัวสีดำคือตัวพี่ผม
ไม่ต้องบอกมัน
พี่ที่พี่เล่นหน่อยนะพี่
ต้องให้ไม่ต้องให้มันนะเว้ยที่เนี่ยมันขอทานที่อะไรมีตังค์ ตัวอ้วนไอ้ตัวแม่งอ้วน
โดเนทแรงนะแม่มึงขอทาน
ตัวมึงอ้วนอ่ะใครก็ชอบมึงมากู
มันใส่ใบกันด้วยวะ ใส่นัวทั่วถึงวันนี้
อะไรมึงไอ้เหี้ยเอ้ย
เราขอทานนะพี่
เหี้ย
เนี่ยตีเราขอทานพี่
มึงกดทับเฟซกูมาหน่อยดิเพื่อน
ไม่เอาเดี๋ยวมึงเดิน
พี่ผมถาม
เฟซไปเฟซกูประจานไอ้เจ้าลูกกะหรี่
กูให้ประจานไหมเดี๋ยวกูมีอะไรจะส่งให้มึงดู
ไม่จริงไอ้เหี้ยมึงรับส่ง
ขอ
เอ้ย
ขอหน่อยได้ไหม
เออเด้เพื่อนเราดิที่โจดิ หลอกไอ้ควายปล่อยมันคนเดียว
อุ้ยตาย
โอ้ยหลอกกูเยอะ อยู่ ไอ้โง่ไอ้ควายทำ
ได้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์มึงนี่มันจังไรจริงเลยขายเพื่อนขายสูงมันไม่เจริญหรอกเว้ย
ไม่หยอกมึงกูหยอกมึงกูหยอกเล่นเฉย
มึงขายเพื่อนขายสูงมึงไม่สูงนะเว้ยเพื่อน
มึงคือเชื่อกูก่อนกูเจอตอเพื่อน ตอใหญ่เลย
กูช่วยมึงกูช่วยมึง
เออเจอตอใหญ่มันไล่กูไอ้เหี้ยพวกมันน่ะ
เออเดี๋ยวกูช่วยกูช่วย
ไล่กูตายเพื่อนกูมีสติเหลือตัวอยู่
พี่ผมมีเซตนี้ผมเล่นไงอ่ะพี่
ใคร
มึงก็เล่นอย่างนั้นเลยน้อง
ใครเพื่อน
มึงก็เล่นอย่างนั้นดิน้อง
ใครเพื่อน
ใคร
ตาย
ใครคุยกับมึงเออ
วันนี้มันด่าหนักจังวะ
ไอ้เชื่อมึงเชื่อไหมมึง
นี่มึงเหงาไงเนี่ย
เดี๋ยวผมว่าผม up size ด้วยเพราะว่าอะไรก็รู้สึกว่าชิลนะครับว่า ไม่แบบว่าเซ็ตแบบว่าแค่นี้มันสบายอยู่ไง เดี๋ยวขออนุญาตอัพเป็น 3S เลยละกันโปรใหม่เพิ่งเปลี่ยนเนี่ยก็ ถ้า SR มันจะอลังการงานงอกไปวะทุกคนนะครับ ผมว่าเล่นแค่แต่ SR มันสวยมันล่อตาล่อใจทุกคน มาตามบัตรใจผมว่าเอาแค่
เลขไรเลขไร
ประวัติเหี้ยไอ้เหี้ย
แค่ 2S พอ up size 2S พอผมว่าค่อยๆเล่นไปดีกว่านะทุกคนวันนี้ชิวไปนะครับ 2S 2S พอ 2S พอ แต่ 2S สวยผมว่า 2S 2S สวยกว่า 3S อีกนะแต่ SR สวยสุดผมชอบเป็น Spider-Man นะ Spider-Man นะ Spider-Man
กูไม่ตายควายอยู่
ไปต่อไป
ไอ้กูเจ๊ว่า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 
ที่นี่มันอยู่ไหนวะ
อะไรยิงเลยเหี้ยตัว
เหี้ยนี่ก็ยิงจังเลยสัตว์
ฮะ
เอาดิเพื่อนดิ ควยเพื่อนกูแม่งตาบอดยิงไม่โดนเลยเฮีย
มึงยิงไม่โดนเลยเหรอ
เอาเลยที่ตัวที่โจ
ยอง
ไอ้เชี่ยหลอกวัด
ฝากตัวรับใช้นายสั่งสอนผู้ขวางทางเดินนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเรื่องหรือพ่อมึงตาย SR 2 3โตนะโอ4โตนะ โอ้สีเลงสูลิงใช่ละ มึงบ้ามันไอ้ชาย กูก็เดินชิวเลย งั้นผมไม่ได้ตึกต่อแต่ผมชิวเพราะว่าดีกูไม่ได้ SR ถ้า SR เมื่อกี้กูตายนะครับ
ขอเซตฟ้าได้พี่
ขอเซตฟ้าพ่อมึงจะตายแล้วมันมา
เออกูแตกมันไม่เป็นฟ้าเลยเขามาขอกูขอของไอ้เหี้ย
หลอกวายสบายดี
มัน
แม่งบ้าไปแล้วแต่คือเมื่อกี้ผมว่าตีไม่รู้จะตีมันได้ของบอกอาจจะแบบว่า มันอาจจะตีมันว่าแบบเฮ้ยเก็บของนะเดี๋ยวกูจะตายกูจะยิงพวกมันแตกอะไรเงี้ย
ตัวไหนพูดไว้อ้วนเสียง
ถ้าเมื่อกี้เลย SR ผมว่าผมจะตายเพราะว่ามัน4คนลุมมายังก็ตายอะ ตรงๆกูจะบ้า มึงใครไอ้เหี้ย
ตามประธานหัวรุ่นมา
ประธานหัวรุ่น
พี่ยืมมันอยู่นู่นพี่
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว กูโดนมา
แรก
เอาดิมึงหนีหาพ่อมึงมึงเลย
ใช่ครับใช่
เลิกประมาทไปชั่วเพื่อนเออพ่อกู
ใครตัวมาด้วยเพื่อนเจอใครแล้ว
พ่อมึงรอดไงรอด
ขอเซตแบบพี่ได้ไหมพี่ไม่เคยเล่นเลย
ไม่รอด
ไม่ให้กูยิง
ตามเนมเนี่ย
ไอ้เด็กเดินน้ำ
ได้ของทีเนี่ยนาน
ตกชั้นหนึ่งกูตกชั้นหนึ่งกูตกชั้นหนึ่งมันมองไม่เห็นกูหรอกตกชั้นหนึ่ง
ว้าย
รอดเว้ยกูรอดเว้ยโอ้โหชิว
มึงดูกูโดนดิ
เฮ้ย ไอ้โจ
ไอ้เหี้ย ใครจะไหวมาเฮ้ยมึงดูติ๊กกูบอกแล้วหน่อยดิ
มึงกะหรี่มึงโง่จริงๆมึง
ไอพี่เอาตัวละครมาจากไหนอะเช่ายังไงอะพี่
กูรอโจอยู่เพื่อนมารอเพื่อนเห็นไหมนั่งไว้กูรออยู่ตรงนี้ ฮัลโหลเพื่อนเสียงมึงอย่างเงียบดิใจกูแป้วฮัลโหลอยู่ปะเนี่ย
ใจ
กูสวนเลย
พี่โจ
พี่โจ <laughs> กูยิงฟรี กูยิงฟรีกูยิงฟรีกูฟรี กูฟรีจัดกูฟรีจัดกูฟรีจัดกูฟรีไป
มึงจะตาย
แล้วกูฟรีจัด
ของ
มาหลังกูดีมาเอาหลังกูดีมา 2S อ่ะกูไม่เสียหายหรอก 2S อ่ะ มึงไอ้ซามาดิ4คนไม่ก็5ทุกคนเอาค่าต่ำคือ4อ่ะ
กระโดดอยู่เนี่ยเส้นดิบส้มๆเนี่ย
งอเง
มึงดู เฮีย
เออาร์ขึ้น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 
ไหนมึง
ยอมโดนด่าได้ของเลย
อ๋อเหรอ
มาทางก็คนหนึ่งละไม่ก็2คน
ไหนบันพ่อมึงกูยิงหัวมันเข้าสี่อ่ะ
ตัวไหน
ดูดิดูคนจริงขอให้กูโง่เอ้ย
โอ้พ่อไม่ดิเอ๋ยที่นี่คนให้ของไม่ปากดีนะเด็กกัน
มึงดูหลังกูได้ไหมเพื่อน
ไหนว่ามันด่าผมแรงจากพี่ดูดิเฮียเหมือนแม่มาโดนพวกกัน
น้องหน้าพี่เนาะ
เจ็บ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 หลาย
น้องมันทำอะไรผิดแล้วก็ไปด่ามันอย่างนั้น
อะไรอะไรเรียกกูทำไมกูตกใจนึกว่าหลังมา
ฟังแล้วโจฟังแล้วมึงต้องทำตัวเป็นคนดีนะมึงความเป็น
อะไรบนอะไรบนอะไรมึง
มึงแม่งโคตรเลือนเลยไปด่าเด็กมัน
โจมึงก็ด่าตลอดเดี๋ยวโจระยะเวลาผ่านมาไม่เคยไม่ด่าใครนะโจ
กูไม่เคยด่าครับกูเป็นสุภาพบุรุษครับ
จริงจริงพี่โจจริง
มึงฟังกูนะ อย่าบีเลยตี้ไอ้เหี้ย มึงแตกหรือยังไงมึงปล่อยกูตายเนี่ยฮะกูดูดิมึงตายปะ
จริงพี่โจจริง
คุยทุกทางออกมีปัญหากูออกตีแป๊บแม่งเดี๋ยวผมโซโล่ 3S ดีกว่าทุกคนแต่ก็คือยังมันก็ยังคิวอยู่ดีทุกคนว่ายังไงถ้าไม่ถึง 2S มันแค่ 2S พอดีกว่าทุกคนแต่คือเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย ตี้กูมันตายหรือยังไงไม่รู้นะแต่คือแบบมีอยู่ไม่มีจริงๆอะไอสัตว์ <laughs> กูคืออย่างที่บอกบางทีผมเคยพูดไปในบางเซตที่ผมพูดไปว่ามีตี้ก็ดีนะครับแต่ถ้าบางทีก็มีข้อเสียคือเราอาจจะไว้ใจคิดว่ามีคุณตี้ดูแลให้อยู่แต่จริงไม่มีก็อย่างเงี้ยภาพก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละครับ กูคิดว่าคุณตี้กูมันต้องแจ้งมันเปิดมาตลอดอะมันควรจะแจ้งบอกกูบ้างแหละพ่อมึงสิอีอะไรเนี่ยกูตายวี 2S R ละ มันไม่ได้เสียดายของหรอกเพราะว่าของมันแค่ 2S นะครับแค่ 2S ไม่ใช่ R แค่ 2S แต่แบบว่า กูกุดกิดตี้กูเนี่ยอะไรเนี่ยฮัลโหล แล้วค่อยไปท้าเข้าโจนหนึ่งดีกว่าเล่นปกติ 2S อีกสักรอบหนึ่งครับ ชิวๆครับอย่างที่บอกมันยังไม่ถึงขั้น SR ไงเพิ่ม3S ก็ได้ถ้าโปรใหม่ 3S ก็อาจจะแบบพอตึงๆอยู่แต่ 2S ก็ชิวๆไปต่อแล้วกูโซโล่ละไม่ต้องมีเราตรงตี้ไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้วเจอรุ่นใหญ่
มีทำไมอะตรงตี้อะมีทำไมอะ
เลข12อ่ะของแป้ง
เป็นอะไรกับกูวะยังมึงไล่แต่กูเนี่ยมึงต่อยกูปะ
ของแป้งที่เลข12ไป
โจโดน
12ใครวะ
ซาเต็มตึกเลยมาดิมา
โจโดนไอ้เหี้ยโจโดนซาเวียเว้ย
โจโจแท้เนี่ย
โจ
โจไม่ได้ตีเรา
น้องได้สัตว์ไอ้
ของแป้งที่ไปดิของแป้ง
มึงดูดิ ดูซาเวียละดูซาเวีย
ป้ายสัตว์มึงมัดมือแทงกับกูป้ายเหี้ย
ปัญญาอ่อนมันมันโนยอ้วนตัวเขาอ้วนแล้วแทงมึงใช่ไหม
มันหิวเหี้ยมันเอา SR ทั้งเซิร์ฟมาลุม
มึงมัดมือแทง
ตีใคร
กูที่ยิงกูเหี้ย
กูบอกว่า
แม่งเก่งไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เอาอะ
เขาก่อน
เขาเป็นโอ้มึงตีไปเจอเลข12อ่ะ
ปัญญาอ่อนทำทรงท้าให้มึงก็ยิงเขาร้องอีกไอ้เหี้ยโจ
ใคร
ของแป้งที่เลข12ไปดิ
ตีเรา
ลบพิซซ่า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 ก่อนกูไม่รับกูไม่รับกูไม่รับ
โจไม่ได้พี่ว่าโจกูเบื่อแล้วไอ้เธอไม่มี
ไปแน่เดี๋ยวไป5G ตอน2 ทุ่ม
ไอ้โกโจ
โอ้ช้า
รู้จักนัดป่ะ
รู้จักไอ้
ไอ้โกโจไอ้โกโจรู้จักนัดป่ะ
รู้จักไอ้ควายนัดอ่ะ
ยิงรู้จักชายรู้จัก
ไอ้โกโจ
ฮะ
กูโจกลัวเมียหรือเปล่ากลัว
นั่นไหนวะพี่
ไอ้นัด
นัดเดียวพ่อตายอ่ะ
ตอนเดียวพ่อมึงตาย
ขอให้ได้เล่นนิดนึง
เฮ้ย
ขึ้นมาดิ
ดีใจว่ะดีใจเว้ย
เฮียทำตัวอย่างลาบ
ดีใจเว้ยดีใจเว้ย
มึงขับมึงขับ
โจโดนกูโจโดนกู รอไอ้โจดีกว่าโจหลังมึงไอ้งู
โกโจอีกตัวเหรอวะ
ตั้งชื่อ
ตีไปยังเลข12อ่ะ
ตัวละครมันอยู่ชื่อฮาจีโกโจซาโตรุตัวงูตัวแจก
แล้วทำไมกูโดนเตะออกเตี้ย
กูบอกว่าเลข12
โอ้พี่บองแป้งครับ
โกโจไม่อยู่พี่กูมาน้อง
ไอ้ไม่ฟังกูนะ
อย่าไปติดเหี้ยกับตาย
ตัว
ดูมาห้องนี้ห้องนี้
เหมือนกันเลย
แจกของโอ้โหเจอตออีกแล้ว
ลงมาไหมลงมาไหมจ้า
ไม่รับ
ลงมาไหมจ้า
เจอตอไอ้โจโจเอสอาร์ไมงู
มันมาแล้วไม่รู้ตัวนะ
กูเป็นแรงหนึ่ง
แรงหนึ่ง
เย็ดแรงหนึ่งแรงหนึ่ง
นี่ไง
แรงหนึ่งกูแตก
ใช่เหรอเพื่อนไอ้โกโจอ่ะ
ว้าวเหี้ย
ได้ของใครก่อนโกโจ
แรงหนึ่งกูแตก
ไอ้ยิงกูทำเหี้ยอะไรก็เอาไอ้
ได้ของใคร
แรงหนึ่งแตกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโกโจไว้เหี้ยโกโจโง่
เวลาแตกเหรอ
ฮัลโหลครับพี่พี่ชายพี่ชายพี่ชายครับ พี่ชายครับพี่ชายครับ พี่ชายครับพี่ชายได้ยินผมบอกพี่อยากเล่นตัวอย่างเงี้ยไม่เห็นมีใครเล่นตัวผมบ้างเลยพี่
แม่บ้านใครหลอกไว้เหี้ย
อยากเล่นตัวอ้วนอย่างมึงไอ้ปัญญาอ่อน
เอ้า เฮีย
เอ้ยมึงเล่นตัวแล้ว
ไม่เล่นหรอกคุย
ไอ้ตองแป้งมึงที่เลข11ไปยัง
เอ็ก
ไอ้เหี้ย
แล้วกูตีหมดแล้ว
แม่งแปลกแม่งปิดทีมเลย
ไหนไม่เสร็จแล้วไม่
เฮ้ยจบไปแล้วเหรอ
ตีแล้ว
พี่ชาย
เอ้าโอ้ยไม่ได้ดึงกันเลย
พี่ชาย
โตบิดอ่ะโตไม่อยู่ผมก็เข้าไปอ่ะถ้าโตไม่อยู่ผมเข้าตีแล้วกันครับ
ได้ตัวละครแบบ
ได้ผมก็จะไม่ระแวงใครละ กูจะไม่ระแวงใครละไอ้กูจะไม่ไว้ใจใครละเล่นโซโล่ดีกว่านะครับเหี้ย
มึงเล่นเลยไม่แจก
ผมโพสตามเนแล้วเขายังไม่ตอบเลยเนี่ย
ไอ้มันไม่อยู่หรือเปล่าเออใจเย็นๆสิ
ยิงพี่ยิง หลังเข้าพี่
เฮ้ยรถอะไรอ่ะ
มันจะได้กี่บาทวะที่มึงยิงวะเอโกโจได้20 บาทเหรอ
อะไรยิงกูเมื่อกี้ไอ้สาบปะจากไกลๆปะ
มากูขอเลย
ไม่เอา
มึงกูโดนซุ่มยิงอ่ะมือปืนอ่ะ
กูมีขาย
กูไม่ซื้อหรอกไอ้ลูกกะหรี่เหี้ยมึงเคยทำกรรมมึงเคยทำกรรมไว้กับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งค้างโอ้โหยิงไม่ทัน
ไหนมึง
แถมซื้อว่า
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมันยืนนอกโซนตรงเนี้ย
โง่เขาเรียกว่า
แถม
นอกโซน
ตาไวได้ตาร้ายเสียไอ้โง่
ตาไวได้ตาได้เสียคุณเคยได้ยินเนี่ยคือตาดีได้ตาได้เสีย
เหี้ยเขาเหลือไอ้เหี้ยนี่กูปืนเพื่อนกูอยู่
ใช่ป่ะเพื่อนรัก
เอ้ยกูโดนผม
ยิงจากไหนวะเหมือนผมโดนอะไรแรงๆสักอย่างยิงกันทุกคน
ว่าเหี้ยป่องแปงนี่กูคือแค้นส่วนตัวมันวะ ป่องแปง
วันนี้ผมกำลังหาอยู่ว่า มันแค่ SR ธรรมดาเหรอที่ SR เก่าจริงเหรอที่ยิงกูแรงๆอ่ะ
ควายเอ้ย
เฮ้ย ขอ report ได้ไหมที่จะยิง มันโดนล็อกหัวคมมากเหมือนโปรเลยอ่ะไอ้เหี้ย SR เก่าเองนะเว้ย เฮ้ย แปลกละ ไม่มี report ด้วย มันคมมากเลย ผมมองหาอยู่ว่าผมโดนอะไรยิงหรือเปล่าแบบว่า
You I love เวียดนาม I love mom you
เนี่ยไอ้เฮียโยน่ะ เดี๋ยวผม cap ภาพก็เดี๋ยวให้มันเช็คดิไม่รู้ว่าใครไม่รู้คนดูผมพยายามมองหาเฮ้ยเซตอะไรใหญ่ยิงกูจะหน่อยหรือเปล่า ไอ้ที่นี่ไม่ใช่เซตเล็กปะ
ไม่บอกจุดไอ้ควาย
แล้วเมื่อกี้ผมแอบมุมปิดอ่ะ ผมแอบมุมปิดอ่ะใช่ไหมแอบมุมปิดไม่ว่าผมโดนแรงมากเซต SR เก่าไอ้เหี้ยก็มัน
แบบบ้าเหมือนมึงเลย
บ้า
จริง
โดนอะไรอ่ะ นี่ SR ธรรมดาไม่ใช่ปืนเซตใหญ่ตบนะครับ
จริงๆนั่นถอดกระดอนหน้าคอม
เออเดี๋ยวผมว่าไอ้เหี้ยกูสงสัยว่าไอ้เหี้ยมันเฮ้ยกูโดนอะไรวะ ผม 2S เลยนะเว้ย 2S ใหม่นะเว้ยคือเห็นไหมเมื่อกี้โดนลุมตั้งหลายคนไม่เป็นไรเลยเมื่อกี้เจอไอ้เหี้ยเมื่อกี้2คนแล้วเหมือนยิงอยู่คนเดียวด้วยแรงแรงนะครับ เอากูหลอนเลยไปปิดท้ายเลยอารมณ์กำลังค้างว่าจะ1-1โกโจ ว่าจะตบโกโจแบบพอได้ลุ้นหน่อยเจอคนในเซิร์ฟไม่สู้ใครไม่ได้หรอก <laughs> มาปิดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นเซตอะไรผมก็1-1หมดเลยนะยกเว้นเซต SR ไว้ก่อน เฮ้ยไม่เอา SR พี่ใหญ่ไป ขอ 3S ได้ไหมพี่ชาย SR ไม่ไหวขอ 3S ได้ไหม SR เก็บไว้คลิปหน้าเกรงใจแอดมิน <laughs> ขอได้ไหมโอ้ยเจ็บคอ ได้ไหมพี่ 3S ได้ไหมพี่ชายใหญ่ ขอ 3S ได้ไหมเปิดกล่องล้อนะฮะคิว เปิดกล่องรอแหมชิวจัด เดี๋ยวถ้าเปิดกล่องเสร็จแล้วยังไม่มันจะไม่มาไม่เล่นด้วยก็เราขยายเซิร์ฟไงไม่ยากหรอกทุกคน <laughs> มีอะไรทำเยอะกูเนี่ย ได้ไหมพี่ พี่เขาจะ SR เดียวเลยอ่ะพี่ โอ้ยพิงกล่องแหมไม่อยู่ไม่อยู่หรือไม่ทันไม่อยู่หรือไม่ทัน น่าจะไม่ทันถ้าไม่ใช่ไม่อยู่นะครับ ปุ๊บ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 เปิดให้เหลือให้เหลือ100กล่องนะครับก็คือเปิดประมาณ50กล่องแต่ผมเผื่อเก็บไปกล่องนึงก็คือ49กล่องแหละไว้ไง แล้วอย่าเกลียนมายืนเซิร์ฟเขาอะนะครับ ชิบแชบชิบแชบชิบแชบ แผนต่อ เดี๋ยวหมดนี่ผมย้ายเซิร์ฟนะย้ายให้มันหน่อยเพราะว่าผมยืนรอแบบเปิดกล่องรอไง อยากหนึ่งสักตาหนึ่งปิดท้ายทุกคนตาสองตาว่ากันไปนะครับ อ้าวมันออกเหรอ มันออกเหรอกูว่าอุตส่าห์ออก มันก็ออกกันเหรอ ฮามาก เติมเต็ม อันเซิร์ฟเดิมปะวะ <laughs> เจอคนเดิมทำไงเนี่ย <laughs> แต่ผมจะพยายามหาอีกเซิร์ฟหนึ่งให้แล้วกันนะครับ แต่ที่เมื่อกี้ผมโดนอะไรไม่รู้แรงมากนะครับ มันมุมไหนผมก็พยายามยืนแล้วมีแค่มุมปิดมุมแค่นั้นนะครับ ซึ่งมันไม่น่ายิงแรงขนาดเพราะตัวละครกูไม่ใช่ตัวละครขี้ๆนะเว้ยมันตัวละครแอดมินนะเว้ยเฮีย เห็นตอนที่ผมจุกให้มันลุมมาตอนแรกก็โดนตั้งนานไม่เห็นเจ็บไม่เห็นสะเทือนน้ำสะเทือนบกเลยอ่ะชิวๆคือแบบจุกได้สบาย เมื่อกี้คือแบบมองหามันอยู่ตอนที่ผมยืนนิ่งก็จริงแต่คือผมก็จุกๆแป๊บแป๊บแป๊บรอปั๊มยาแต่คือมันไหลเร็วเกินไปไอ้เงี้ย หรือว่ามันเสือกคมบังเอิญอยู่ๆก็หาคีความคมเข้ามาวะ ไอสัตว์มีคลิปปะมีคลิปตอนยิงกูแตกไหม แต่เซตมันเล็กไม่นับใช่ไหมหรือยังไง ขอดูสิ มีหรือเปล่า โอ้มาเลยจ้า ฟูจิมิยะนะครับ ฟูจิมิยะ ไม่มีคลิปพอเซตมันเล็กไปใช่ไหม SR ใหม่ใส่ยับเลยวะ มีไหมพี่มีเซตใหม่ครับมีเซตใหม่ครับ สวย เทดู เอาโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนไปเดี๋ยวเปลี่ยน จะเล่น 2S ก็ไม่บอกกันแล้วมีเหมือนกันแหละ ขอให้คุณบอกผมก็เล่นนะครับ คนให้โอกาสคนมา อันนี้จะไม่รู้ผมตัวละครมินปะถ้าเดี๋ยวผมมีมาแต่ผมไม่เก็บของนะ ไม่จบหรอกวันนี้ทั้งนี้ มันติดจังวะ <laughs> อะไรอะ เธอดูเส้นเหรอ กระเป๋าอ๋อ กดกระเป๋าอยู่เค เฮียเอาทุกดอก ไม่รู้โทษทีได้ไหมเล่า ก็หนูไม่รู้อ่ะหนึ่งสอง กูแพ้ไหวอะพอเป่าปุ๊บ เว้ยเจ็บคู่เจ็บคู่เจ็บคู่หนึ่ง เปิดก่อนเลยเหรอไอ้เหี้ย ว้าวว่าจะไม่เก็บของละ สักหน่อยแล้วกัน <laughs> ไปละนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้คงขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับลำทิปซีวันนี้มันนะครับเพราะโปรใหม่เปิดมันหลังๆเริ่มไม่ค่อยมันละพ่อมึงตบได้ตบดีตบสุดท้ายตบกูโดนอะไรตบไม่รู้อะแรงมากเลยครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้คงขอจากเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับวันนี้เสียดายโกโจปิสติมนะฮะทุกคนไม่ทัน1-1นะครับ แต่วันนี้คนในเซิร์ฟบัฟกันยับด่ากันยับไอ้โกโจโดนลุมด่าเละนะครับทุกคนโอเคใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้ลำทิปซีมันนัวอย่างนี้คนเยอะๆอย่างนี้ลิงก์กลุ่มใต้คลิปครับไปละขอบคุณครับ